โอ้โหครับตอนนี้ข่าวของเคียร์แนนดิวลิสบี้ฮอลนะครับถือว่ามาแรงจริงๆซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวชื่อดังเนี่ยทั้งโรมาโน่ทั้งแมตต์ลอเนี่ยรายงานกันตรงกันและเป็นการรายงานอัปเดตสถานการณ์นะครับเดี๋ยวผมจะมา เล่าไทม์ไลน์แล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรอ่ะเอาตอนแรกๆเลยสักประมาณสี่ทุ่ม โรมาโน่นะครับรายงานว่าเชลซีตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปาดหน้าในดีลของเคียร์แนนดิวบริสฮอล พวกเขานะได้สอบถามข้อมูลแน่นอนว่าเอนโซมาริสกาเนี่ยตอนนี้นะคือแฟนตัวยงของนักเตะไบรตัน ก็หวังที่จะปิดดีลนี้ให้ได้เหมือนกันแต่ตัวนักเตะนะครับดูดูดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยรอว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นถือว่านักเตะนั้นรอดูว่าสโมสรไหนเชื่อใจมากกว่านี่คือการรายงานจาก โรมาโน่ประมาณสี่ทุ่มนะครับส่วนตัวณเวลานั้นเนี่ยผมเห็นข่าวเนี่ยผมก็คิดได้ว่า นักเตะคงจะอยากมาที่เชลซีและคงจะอยากดูว่าสโมสรไหนนั้นจริงจังกว่า ถ้ามาเชลซีโอเครู้แหละว่าคุณอาจจะมีการแข่งขันที่สูงหน่อยด้วยคุณภาพนักเตะด้วย แรงกดดันเพราะว่านี่มันคือทีมใหญ่แต่ถ้าคุณไปไบรตันการแข่งขันอาจจะไม่ได้มากเท่าเชลซีแต่มันก็มากนั่นแหละแต่อาจจะไม่เท่าเชลซีแต่ว่าความกดดันเนี่ยมันจะน้อยกว่าเชลซีเยอะ เพราะว่า ความคาดหวังของแฟนบอลเนี่ยมันต่างกันนี่คือส่วนตัวที่ผมคิดนะครับถ้านักเตะคิดแบบนี้จริงๆนะ ซึ่งอีกไม่นานครับทุกคนครับก็เป็นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเป็น breaking news เลยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย ดีลระหว่างเลสเตอร์ซิตี้และไบรตันนะครับสำหรับของคีแนนดูสบี้ฮอลเนี่ยกำลังที่จะยกเลิกและนักเตะกำลังจะรอเชลซีนี่คือข่าวประมาณห้าทุ่มที่ผมเห็น โอ้โห ถือว่าตกใจแล้วก็ มองไม่ผิดจริงๆว่านักเตะคนนี้เนี่ย คีแนนดูบิสฮอลเนี่ยอยากมาทีมเราจริงๆเออส่วนตัวผมผมมองว่านี่แหละ ถึงแม้ว่า เรามีโอกาสที่จะเสียคอนนอร์กาลาเกอร์ออกไปแต่ว่า ผมมองว่า มีพบก็ต้องมีจากแล้วกันผมมองไว้แบบนี้ซึ่ง ดูวีฮอลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะชอบเชลซีและนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีใจ เหมือนกันอ่ะเออถ้าคนไหนอยากมีใจแล้วพอมาเล่นกับทีมเราเนี่ยส่วนมากมันก็จะปังทุกคนนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปังอ่ะยกตัวอย่าง ตีโมแวนเนอร์ไม่ได้ปังแต่มีใจอ่ะโอ้โหแต่ละนัดที่ลงไปอ่ะที่เล่นกับทีมเราอ่ะ ดูมีความตั้งใจดูมีความทุ่มเททุกทุกนาทีที่ได้ลงเล่นวิ่งไม่มีหมด พละกำลังเนี่ยสุดยอดเกมรับลงมาช่วยเกมลุกก็ดีเช่นกันแต่อาจจะไม่ได้มีสกอร์เช่นติโมเวเนอร์อะไรประมาณนี้นี่คือนักเตะที่มีใจผมยกตัวอย่าง นี่น่าจะมากำลังจะรอมาเชลซีแล้วเหมือนกันนะครับแล้วอีกไม่นานนะครับทุกคนครับ เป็นการรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีนะได้ยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับคีแลนดูบิสฮอลของเลสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ถือว่า รีบทำรีบรับและเชลซีก็คงจะคิดว่าอยากได้จริงๆ ส่วนตัวถ้ามากาลาเกอร์ก็น่าจะออกไปแหละ เพราะว่านี่ก็คือตำแหน่งเดียวก็คือกลางรุก ซี เอ เอ็ม กาลาเกอร์น่าจะต้องไป ผมเสียดายนะ พูดตามตรงผมเสียดายกาลาเกอร์แล้วก็เสียดายในฝีเท้าที่เจ้าตัวตอนนี้เนี่ย กำลังที่จะพัฒนามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนอะดูดิไทม์ไลน์ สองสาม ปีแรกอะปีแรกนี่เล่นไม่เอาอ่าวเลย เกมรับก็ไม่ดี เกมรุกก็ไม่ได้ จ่ายบอลก็เสียง่าย ครองบอลก็ไม่ได้สำหรับกาลาเกอร์ แต่พอมาปีล่าสุดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาช่วยเกมรับ หรือแม้แต่การมีส่วนร่วมกับเกมรุก ส่วนร่วมกับประตูเนี่ย ผมมองว่ามีมากขึ้น ไม่ คือไม่ได้ดูตามตาเปล่าอ่ะ มันมีทั้งสถิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแอสซิสต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่าย key pass หรือแม้แต่เรื่องของการยิงประตู โอเค รู้แหละว่าประตูเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่เรื่องของการมีส่วนร่วมเปอร์เซ็นต์ในการมีส่วนร่วมแต่ละเกมของกาลาเกอร์ มันดูมีส่วนที่จะพัฒนาไปได้ไกล และอายุก็น้อยกว่า ทางด้านของนักเตะคนนี้ด้วย คีแนนดิวบี้ฮอลเนี่ยไปหนึ่งปี เออดิวบี้ฮอลสามสิบห้า กาลาเกอร์สามสิบสี่ อ่อนกว่าอีก ผมเสียดายนะถ้าไปจริงๆ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าหนึ่งเลยคือกฎของเอ่อ เรื่องของ financial fair play เออผมผมมองว่าจุดนี้แหละที่เชลซีนั้นอาจจะคิดหนักหน่อยแล้วก็ต้องจำใจตัดสินใจที่จะปล่อยออกไปนะครับ และอีกไม่นานนะครับทุกคนครับประมาณเที่ยงคืนนะครับก็เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย เลสเตอร์ซิตี้นะ ตั้งค่าตัวของคีแนนดิวบิสฮอลไว้ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ เขาถูกมองว่าเป็นมิดฟิลด์ที่เน้นไปทางเกมรุกมากกว่าคนอื่นๆในทีมเชลซีและพวกเขาเนี่ย ชอบที่นักเตะถนัดเท้าซ้ายเชลซีน่าจะไม่ได้ติดตามอาร์ซี่เกต่อในตลาดนี้ นี่คือการรายงานจากแมตต์ลอแบบ น่าจะเป็นการรายงานภาพรวมด้วยแหละทั้งสองนักเตะนะครับส่วนตัวผมมองว่า ตั้งไว้สามสิบห้าล้านปอนด์แพงไปแพงไปเพราะว่ามันมีข่าวจากเอ่ออ่าไม่ไม่ใช่แมตแมตต์ลออีกเพราะว่าเชลซีนั้นยื่นไปแล้วก็ปัดตกปัดทิ้งเลยอ่ะ ยื่นไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าล้านปอนด์แต่เลสเตอร์ปัดทิ้งเลสเตอร์ตั้งไว้ที่ สามสิบห้าล้านปอนด์นี่คือค่าฉีกสัญญาส่วนตัวผมมองว่า ถามว่าราคานี้มันแพงไปไหมกับฟอร์มฤดูกาลที่แล้วมันไม่ได้แพงไปกว่าหรอกแต่ มันอาจจะเหลื่อมนิดๆว่ะส่วนตัวผมเนี่ยในราคาสามสิบห้า และด้วยฟอร์มนักเตะที่ดีโอเครู้แหละว่าดีแต่คุณก็อย่าลืมดีว่า นี่มันคือการแข่งขันที่ไม่ใช่ลีกระดับสูง มันคือลีกแชมเปี้ยนชิพ ผมมองว่าสักราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะสำหรับดิวบิสฮอลนะครับก็มารอดูกันละกันว่าเลสเตอร์เนี่ยปัดตกไปแล้วแต่จะเป็นอย่างไรนะครับ และ ก็ยังไม่จบครับทุกคนครับเป็นการรายงานจากโรมาโน่นะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย คีแลนดิวบี้ฮอลนะครับให้ไฟเขียวกับการย้ายมาเชลซีหลังจากมีการแจ้งกับทางไบรตันว่าดีลล่มแล้วเมื่อช่วงก่อนหน้านั้น ตัวนักเตะตอนนี้เนี่ยสนใจที่จะย้ายมาข้อตกลงส่วนตัวนั้นตอนนี้นะตัดออกไปได้เลยไม่ใช่ปัญหาสำหรับดีลนี้ การพูดคุยตอนนี้เนี่ยกำลังดำเนินอยู่ในระหว่างสโมสรโดยมีนักเตะคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยแต่จะไม่อยู่ในดีลเดียวกันก็คือเอาง่ายๆ มันอาจจะมีการ swap deal แต่คงจะไม่ใช่ การแลกเปลี่ยนราคาแบบเท่าๆกันอะไรประมาณนี้คงจะไม่ใช่แบบนั้น ก็มารอดูกันแล้วกันว่าการพูดคุยของเชลซีเนี่ยจะลุล่วงไปเป็นแบบไหนเออส่วนตัวผมผมมองว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โอเคใช้ได้และก็ปล่อยกาลาเกอร์ในราคาที่สูงกว่านั้น สี่สิบ ห้าสิบ อะไรก็ว่ากันไปเออผมมองว่า ถ้าเอาตามที่ผมบอกเนี่ยก็น่าจะฉลาดเพราะว่านี่ก็คือนักเตะที่ เล่นดีเหมือนกันสายพละกำลังเหมือนกาลาเกอร์แต่อาจจะไม่ถึงแต่เขามีเรื่องของการ เล่นเกมลุกที่ดีกว่ากาลาเกอร์เออผมมองว่าก็น่าสน และอีกไม่นานจริงๆครับทุกคนครับก็เป็นรายงานจากโรมาโน่เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ top จริงๆนะครับเออฮอตจริงๆนะก็ โรมาโน่นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอนโซมาเลสกาอนุมัติการตัดสินใจซื้อเคียแนนดูบี้ฮอลแล้ว เมื่อคืนนี้นะครับผู้จัดการทีมเชลซีคนใหม่ให้ความเห็นว่านักเตะ จะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับแผงมิดฟิลด์ การเจรจาระหว่างเชลซีกับเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ยกำลังดำเนินอยู่ดีลนี้ขึ้นอยู่กับสโมสรแล้วว่าจะเอาจริงหรือไม่ ถือว่ามาเลสกาไฟเขียวเล่นจริงๆก็อยากได้เหมือนกันแหละนี่ก็คือเด็กเก่าอ่ะเออร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาคว้าแชมป์ด้วยกันมา น่าจะเอาจริงๆและก็น่าจะรู้ใจกันดีรู้ฝีเท้ารู้สไตล์การเล่นดูรู้แผนกันดีอยู่แล้วเออส่วนตัวผมผมมองว่าก็ไม่ได้มีปัญหานะเออสำหรับโค้ชที่ชอบนักเตะทีมเก่าตัวเองถ้ามาเล่นดีจริงๆก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ มาที่เรื่องของ โอมาริเฮชชินสันนะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่าไทม์ไลน์ก่อนที่จะ here we go นะครับก็เป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย การเจรจาระหว่างอิปสวิชทาวน์กับเชลซีนะครับสำหรับโอมาริเฮชชินสันเนี่ยกำลังคืบหน้าเชื่อว่าค่าตัวอยู่ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ไม่มีใส่ออปชั่นซื้อกลับภายในดีลนี้ โอ้โหถือว่า ไม่คิดจะซื้อกลับ เพราะว่านี่ก็คือเด็กที่เชลซีนั้นซื้อมากะจะปั้นนั่นแหละ เออ แต่ก็ไม่ได้ซื้อกลับ น่าจะขายขาดนะครับ และก็อีกไม่นานนะครับ ใส่รูปผิดนะครับ ก็เป็นรายงานจากโรมาโน่เหมือนเดิมนะครับ โอมาริฮิชิสัน ไปอิปสวิชทาวน์แบบถาวรจากเชลซีแล้ว Here we go ข้อตกลงเนี่ยอยู่ราวๆ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์รวม add-on ตามที่คาดกันไว้ เชลซีนะจะไม่ใส่ออปชั่นซื้อกลับ แต่จะมีเงื่อนไขหลังจากการขายต่อไปนะครับ นี่คือการรายงานจากโรมาโน่ โอ้โห ถือว่าไปเรียบร้อย เด็กคนนี้นะครับ ก็ขอให้นายโชคดีกับทีมใหม่ แล้วก็ขอให้เล่นดีและมีทีมใหญ่ๆสนใจในอนาคต เพราะว่านี่ก็คือเด็กที่ อายุยังน้อย ซึ่ง ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เนี่ย ส่วนตัวผมผมมองว่า โอเคเลย ถ้ามันเข้าตาม add-on แล้วก็นักเตะเล่นดีตาม add-on นั้นจริงๆนะ เออ ผมมองว่าเชลซีนั้น จะได้กำไรไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ ก็คือง่ายหวานเจี๊ยบ และมาต่อที่โบย่าสั้นๆนะครับ เป็นการรายงานจากแมตต์รอนนะครับ บอกว่าเข้าใจว่าเลสเตอร์เนี่ยให้ความสนใจในตัวโบย่าตอนนี้ และก็อาจจะมี ความคืบหน้าในดีลนี้เช่นกันนะครับ ก็น่าจะสนใจด้วยละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เจมี่วาร์ดี้ก็แก่แล้ว เออ น่าจะหาคนที่ไปเป็น backup นะครับ แต่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้อขาดหรือว่าจะยืมตัว แต่ส่วนตัวถ้าจะปล่อยเนี่ย เชลซีน่าจะปล่อยแบบถาวรเลย ไม่น่าจะให้ยืมตัวแล้วนะ มาที่เรื่องราวของชุควูเมก้านะครับ ก็เป็นการรายงานจากโรมาโน่เหมือนเดิมนะครับ Breaking News นะครับ บอกว่าเชลซีตอนนี้เนี่ยจะไม่ปล่อยคานี่ชุควูเมก้าแบบยืมตัว ทางเดียวที่เขาจะออกจากทีมตอนนี้เนี่ยคือย้ายไปแบบถาวรด้วยข้อเสนอดีๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เอซีมิลานนะครับ รายงานจากแมตต์รอนนะครับ มีการทาบทามไว้แต่เป็นการทาบทามในดีลที่แบบเป็นการยืมตัว ซึ่งเชลซีไม่โอเค เชลซีจะขายขาดนะครับ ก็มารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับดีลของชุควูเมก้า โอ้โห คนนี้เสียดายของนะครับ เพราะว่าฝีเท้าดีแต่เสียดาย เจ็บง่ายไปหน่อย อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าเชลซีนั้น น่าจะวิเคราะห์แล้วแหละว่านักเตะเจ็บง่ายแล้วก็ กองกลางตอนนี้มันไม่ว่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเอนโซ ไกเซโด หรือแม้แต่กลางรุกเนี่ย มีกาลาเกอร์ อาร์ธากาลาเกอร์ออกก็มีคีแลนแมคเคน่าอีก มันเยอะแยะมากมายแล้ว มีโคพาเมอร์เล่นได้อีก เชลซีน่าจะคิดแบบนี้นะครับ แล้วนักเตะก็ดูเหมือนว่าอยากจะย้ายเพื่อได้รับโอกาส นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายทุกคน